อัมพัฏฐมาณพพูดกดศากยวงศ์ว่าเป็นคนรับใช้ครั้งที่หนึ่ง อัมพัฏฐมาณพตอบว่า ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านพระโคดม แท้จริงพราหมณ์ผู้เดิน ก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้เดิน พราหมณ์ผู้ยืนก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้ยืน พราหมณ์ผู้นั่งก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้นั่ง พราหมณ์ผู้นอนก็ควรสนทนากับพราหมณ์ผู้นอน แต่ข้าพเจ้ากำลังสนทนากับสมณะศีรษะโล้น ผู้เป็นคนรับใช้ เป็นคนวรรณะต่ำ เกิดจากพระบาทของท้าวมหาพรหมเหมือนท่านพระโคดมต่างหาก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัมพัฏฐะ เธอมาที่นี่เพราะมีธุระ ก็ควรตระหนักถึงธุระนั้นไว้ให้ดี ท่านทั้งหลาย อัมพัฏฐมานพนี้ไม่ได้รับการอบรม แต่สำคัญตนว่าได้รับการอบรมมาดี ไม่มีอะไรเลยนอกจากมารยาทของคนที่ไม่ได้รับการอบรม ทันทีที่ถูกพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นคนไม่ได้รับการอบรม อัมพัฏฐมานพก็โกรธเคืองไม่พอใจ เมื่อจะข่มขู่พระผู้มีพระภาค เมื่อจะว่าร้ายพระผู้มีพระภาค คิดว่าเราจะทำให้พระสมณโคดมเสียหาย จึงได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดม คนชาติสักยะดุร้าย หยาบช้าวู่วามพูดพร่ำ เป็นคนรับใช้ ไม่ยอมสักการะ เคารพนับถือบูชา นอบน้อมพวกพราหมณ์ การที่คนชาติสักยะซึ่งเป็นคนดุร้าย หยาบช้าวู่วามพูดพล่าม เป็นคนรับใช้ ไม่ยอมสักการะ เคารพนับถือบูชานบนอบพวกพราหมณ์ เป็นการไม่เหมาะไม่ควรเลย นี่เป็นครั้งที่หนึ่ง ที่อัมพัฏฐมานพพูดกดสักยวงศ์ว่าเป็นคนรับใช้